คำเตือน วีดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
อ่าสวัสดีนะครับมาวันนี้พบกับผมเฮียจองนะครับวันนี้อยู่กับเกม Speed Winner นะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้มากับงบพันกว่าบาทนะฮะมีเศษอยู่นิดๆนะครับ พันนิดหน่อยนะฮะ อ่ามาที่ bet หนึ่งบาทแล้วครับเริ่มเลยแล้วกันนะครับลองหมุนทิ้งก่อนแล้วกันสักสิบหมุนนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ Speed Winner รอบแรกไม่เป็นไร โอ้โหสิบหมุนแรกยังไม่เข้า ยังไง ยังไงไอ้หนู โอ้โหย อย่าบอกนะ เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า เรียบร้อยครับ scatter เข้า bet หนึ่งบาทหุย ได้ scatter ห้าตัวนะครับ โหเปิดหัวได้สวยมากนะครับ ถือว่าเปิดหัวได้ดีนะฮะ ยังไงโอ้โห สอน free spin หรือเปล่าได้เพิ่มหรือเปล่าต้องรอดูนะฮะ อื้อหือไม่ได้นะครับ นี่ bet หนึ่งบาทเองนะฮะ คูณเท่าไหร่ไปแล้วตอนนี้คูณสามอยู่ อื้อหือ อ่า ยังไงยังไง เพิ่งได้หนึ่งบาทนะครับกับเหลืออีกกับสี่รอบนะครับกับการหมุนฟรีนะฮะโอ้โห ไหลไป ไหลไป คูณเท่าไหร่คูณห้าไปนะครับ เอออีกสามหมุนนะครับสามรอบ จะได้เท่าไหร่นะครับ ยังไง เออคูณไป อีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับ หนึ่งรอบสุดท้ายได้อยู่ โอเค ยังไงยังไง โอเคฮะ เบ็ดเสร็จนะครับ ได้มาสามสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับ bet กันดูหน่อยนะฮะ ลองพอก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพอก่อนแล้วกันนะฮะ จะปรับ bet นะครับ เดี๋ยวนะปรับ bet นะครับสัก bet ห้าบาทแล้วกันนะครับ สัก bet ห้าบาทนะครับสิบหมุนเหมือนเดิมนะครับ ยังไง อือหือ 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 โอเค โอเค สวย คูณสามเข้าไป เท่าไหร่ฮะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ร้อย ร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับ ไป หมุนต่อ หมดนะฮะ หมดนะครับ อ่า เอาอีกสักสิบรอบนะครับ สำหรับเบ็ดห้าบาท เอาอีกสิบรอบแล้วกัน อันนี้แบบไม่ใส่ เทลโบนะครับ แบบธรรมดาดูบ้างนะฮะ กำไรมากกำไรน้อยก็กำไรนะฮะ อย่าไปคิดมากนะครับ เออ ดีกว่าเสียนะฮะ นี่ไง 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 มาอีกสิบลงตรงกลาง อื้อหือ คูณสามเข้าไป สวยครับ สวย ได้มาอีกเก้าสิบเอ็ดบาท อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นอีกนะครับ เหมือนเดิมครับ ใครที่ดูเฮียจองบ่อยๆจะรู้นะครับ สไตล์เฮียจองคือจะ ค่อยๆขยับเบ็ดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เออ ขยับเบ็ดขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้หมุน auto ไปเลย สิบรอบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ bet สิบบาทแล้วนะ โอ้โห พอ bet สิบบาทไม่เข้า อื้อหือ คูณสองเข้าไป อย่างนี้แหละฮะ ที่ต้องการนะครับ แบบนี้แหละที่เฮียต้องการนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามฮะ เออ ไป ยังไงครับ อือหือ สวย ไหลไป อื้อหือ ไหลไม่สุด อีกเจ็ดหมุนครับ อีกเจ็ดหมุน มา อุ๊ย scatter เข้าหรือเปล่า bet สิบบาทด้วยนะฮะ อันแรกยังไม่มา อันที่สอง เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า เข้าแล้วนะครับ อือหือ โอเคนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> ประสบความสำเร็จนะครับ ไป เริ่มเลย เออ ยังไง ยังไง มา อื้อหือ bet สิบบาทเฮ้ย เข้าหนักๆหน่อย ขอหนักๆ ขอเน้นๆหน่อยละกัน อื้อหือ ยังไงครับ นี่แหละที่ต้องการนะฮะ อีกสามหมุนครับ อีกสามหมุน ตอนนี้ยังน้อยอยู่นะ ยังถือว่าได้น้อย นี่คูณเก้า เออ คูณเก้า คูณสิบหกเข้าไป ได้มาอีกร้อยเก้าสิบสองบาท เออ สวยครับ สวยฮะ มีวาย คูณสิบแปดนี่แหละฮะคูณสิบแปดเข้าไป แบบนี้เฮียชอบนะฮะ ถือว่าโอเคผ่านนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้แตกแบบหวือหวามากขนาดนั้นนะฮะ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคฮะ อีกหนึ่งหมุน อีกหนึ่งหมุน เออประแจลงตรงกลาง ประแจไม่ลงตรงกลางนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับได้เท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ เอาขานอกก็ได้นะครับ ขานอกไหลไป หัวจ่ายน้ำมันนั่นแหละ หัวจ่าย หัวจ่ายไหลไป คูณเก้าบอกเลยดอกนี้จุกๆนะครับ มันต้องแบบนี้นะฮะ สะใจนะครับ เท่าไหร่ สามร้อยหกสิบสี่บาทนะครับโอ้โหตอนนี้ กำไรพันหนึ่งนะฮะ ก็ยังกำไรอยู่นะครับ ยังไง มาอีกไหม ไหลอีกหรือเปล่า เออ คูณเท่าไหร่คูณห้านะครับ รอบนี้เราจะกระโดดเลยนะครับ กระโดดไป bet ร้อยเอ้ย bet ห้าสิบนะครับขออยู่ที่ bet ห้าสิบก่อนแล้วกันนะฮะ เออ bet ห้าสิบสิบหมุนนะครับ มา bet เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเราเริ่มมีทุนเราขยับ bet ขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่เป็นสูตรที่ผมใช้ประจำนะฮะ ลองปรับใช้กันดูได้นะครับ มายังไง โอ้โหอย่าเพิ่งเงียบอย่างนี้ ใจคอไม่ค่อยดี คูณเท่าไหร่คูณห้าไป อันนี้ bet ห้าสิบนะ ถ้าเข้า free spin bet ห้าสิบนะบอกเลยบันเทิงแน่นะครับ เอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำเข้าไหมเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า อันสุดท้ายเข้าไม่เข้า ไม่เข้าครับ ลุ้นให้ ทำให้ดีใจเนี่ยมาอีกสิบ อีกสิบรอบนะครับ เฮ้ยได้ลุ้นว่ะ ได้ลุ้นประมาณสามช่องนะครับ ได้ลุ้นอีก เดี๋ยวไม่เป็นไรครับมีโอกาสเข้า scatter เข้าอีกหนึ่งตัว ไม่เข้านะฮะ โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรกะจะไม่ให้กันเลยหรือยังไง ยังไงครับ ยังไงฮะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันต้องมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ อื้อหือ มันต้องมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าพึ่งนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ยังได้ลุ้นต่อครับ อย่าพึ่งหมดหวังนะฮะ นี่ไงครับ เรียบร้อยนะครับ scatter มาแล้วนะฮะ ไป เริ่มครับ คูณห้า นั่นแหละ คูณแปด ไป อีกเจ็ดหมุน ขอแบบเน้นๆ หนักๆ ขอแบบเน้นๆ หนักๆ ขอแบบเนื้อๆ ไม่เอาน้ำ คูณเข้าไป เออ คูณสิบแล้วตอนนี้ นั่นแหละครับ สวยครับ นั่นแหละครับ สิ่งที่ต้องการนะครับ เท่าไหร่ฮะ วิ่งไป ห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย เท่าไหร่ฮะ พันเท่าไหร่ โอ้โห สองพันแปดสิบบาทนะครับ นี่แหละที่สังคมต้องการนะครับ ไป นั่นแหละครับ ล้อรถ ล้อรถต้องลงแล้วช่องที่สาม โอ้โห ล้อรถไม่ลงนะครับ เรียบร้อยครับ บวกอีกแล้วนะฮะ สวยฮะ สวยครับ อื้อหือ เอาเรื่องจัดครับ อีกสามหมุนมา อีกสามหมุน โอ้โห ยังได้อยู่ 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 ยังไม่น่าเกลียด นี่แหละ คูณสิบห้าเข้าไป มา รอบสุดท้าย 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 คูณยี่สิบไปครับ โอเคฮะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ช่วงท้ายๆนี่นะฮะ แสดงว่ารถซิ่งคันนี้ จูนมาแบบจูนท้ายนะครับ ท้ายมานะครับ ต้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ท้ายเนี่ยเหมือนท้ายพายุนะฮะ <laughs> เออ นี่ สองพันสองไปครับ ท้ายพายุของเรานะครับ โอ้โห ทุนมาแค่พันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ได้มา แปดพัน นะฮะ ก็ได้อยู่ฮะ ใช้ได้เลยนะครับ ไปฮะ เฮ้ย รอบสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขออนุญาตพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากกดถูกใจ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้เฮียด้วยนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ